Niin, maistuu enemmän vihreät omenat ja vadelmat.
อ๋ออร่อยหรือเปล่า
Mm.
อะไรชีสเค้ก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันกับปายในเมืองนะคะ พอดีว่าวันนี้ปายมาย้ำคิ้วเป็นรอบที่สองนะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวปายจะถือโอกาสนะคะ พาทุกคนเดินชมในเมือง เมืองนี้ชื่อว่าเมืองตั้มเปเรนะคะ เดี๋ยวปายจะเก็บภาพบรรยากาศในเมืองมาฝากทุกๆคนเนาะ ในระหว่างที่เดินไปหาเด็กๆนะคะ เด็กๆก็มาด้วย แต่ว่าปายให้ไปรออยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เดี๋ยวในระหว่างทางที่เดินไปหาเด็กๆปายจะพาทุกคนเดินชมในเมืองตั้มเปเรด้วย ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่า Keskustori นะคะ ก็คือลานกลางเมืองนั่นเองค่ะ ในหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีซุ้มอาหารนะคะ มีร้านเบียร์ให้ผู้คนมานั่งดื่มนั่งกินชิลๆกันนะคะ ส่วนในหน้าหนาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มขายของเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ต่อไปไปก็จะพาทุกคนเดินมาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินมาจากเกสกุสโตรีนิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาเจอสะพานรักสารสินค่ะ อ้าวไม่ใช่ <laughs> เป็นอีกที่หนึ่งที่สวยมากๆของเมืองตั้มเปเรนะคะ แม่น้ำเล็กๆที่ไหลผ่านใจกลางเมืองแห่งนี้นะคะ เรียกว่าตั้มแมร์โกสกิค่ะ ส่วนทางด้านโน้นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นโรงงานทำรองเท้าเก่าค่ะ ตอนไปย้ายมาฟินแลนด์ใหม่ๆนะคะ คอนโดของเราก็จะอยู่ด้านหลังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่คู่รักฟินแลนด์นะคะ เขามาคล้องกุญแจสัญญารักสัญญาใจกันค่ะ ก็เหมือนในเออซีรีส์เกาหลีเลยเนาะ แต่ว่าของปายกับพ่อบ้านไม่มีนะคะ ดูค่ะทุกคนเยอะพอสมควรเลยนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะสำหรับตั้มแบร์กอสกีแห่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างทะเลสาบใหญ่สองแห่งของเมืองตั้มเปเรนะคะ ก็คือนาซียารวิแล้วก็ปื้หายารวิค่ะ เมืองตั้มเปเรก็จะตั้งอยู่ระหว่างทะเลสาบนะคะสองแห่งนี้นะคะส่วนด้านโน้นที่เรามองเห็นไกลๆนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะแล้วก็สนามเด็กเล่นค่ะ ส่วนบ้านเรานะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมอีกฝั่งกันค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักของเมืองตั้มเปเรค่ะ ชื่อฮาเมนกาตุ ถ้าเราเดินตามรถบัสขึ้นไปทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นลานกลางเมืองค่ะ ถนนสายนี้ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ผับบาร์เพียบเลยค่ะทุกคนสำหรับตึกตรงนี้สีแดงนะคะ หลังคาสีเขียวที่เขียนว่าตาโกก็คือโรงงานกระดาษนะคะทุกคน ถ้าใครได้ทำงานที่นี่คือเงินเดือนเยอะมากเลยค่ะ อยากไปจังเลยตึกข้างหน้านี่ก็คือโรงแรมนะคะ ชื่อโรงแรม อิเลเวส แล้วก็ข้างโรงแรมก็จะมีร้านอาหารนะคะ ตอนนี้เขาเพิ่งทำดาดฟ้าใหม่นะคะ ข้างถนนนะคะ ไว้ให้มานั่งดื่มชิลๆไปเคยมากับพ่อบ้านครั้งหนึ่ง นั่งเมาส์คนเดินผ่านไปผ่านมาข้างถนนค่ะ ทุกคนสนุกสนุก ถัดมาก็จะเป็นห้างนะคะ ชื่อห้าง Koskikeskus ตรงนี้ก็มีมาช้านานแล้วนะคะทุกคน ส่วนตรงนู้นนะคะเป็นโนเกียอารีนาเป็นศูนย์แข่งไอซ์ฮอกกี้หรือว่าเอาไว้จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตค่ะ เมื่อกี้เราเดินผ่านห้างนี้กันมานะคะทุกคน ส่วนนู่นนะคะที่เป็นลายๆนะคะ ก็เป็นโรงแรมนะคะ ชื่อโรงแรมโตรนี่ เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวเมืองตัมเปเรนะคะ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่สูงที่สุดในเมืองค่ะทุกคน ไปก็ไปหลายครั้งแล้วนะคะ กับพ่อบ้านไปเที่ยวกันข้างบนก็จะมี ดาดฟ้าชมวิวนะคะ เดี๋ยวไปจะพาเดินต่อไปหาเด็กๆค่ะ ไปทางนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีขนส่งนะคะทุกคน ถ้าเราจะไป ต่างจังหวัดหรือว่าจะ ใช้บริการรถบัสนะคะ ที่นี่ เราก็จะมาที่นี่กันค่ะ โอเคค่ะ เราก็ถึงห้างที่จะมาแล้วนะคะ ชื่อห้างราตินานะคะ เป็นห้างใหม่นะคะทุกคน ห้างนี้ก็ กว้างใหญ่นะคะ เป็นห้างที่มาเปิดใหม่เพื่อค่าห้างที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็จะชื่อ Koskikeskus อันนั้นก็ เอ่อมีมานมนานแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้เขาก็มาเปิดห้างใหม่ ครบวงจรตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกัน อยู่ข้างๆห้างราตินานะคะ ทุกคนก็จะเป็น สนามฟุตบอลนะคะ ในหน้าร้อนก็จะมีการแข่งกีฬาแข่งฟุตบอล แล้วก็จะมีจัดคอนเสิร์ตกลางแจ้งที่นี่ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศใจกลางเมืองนะคะทุกคน นั่นก็คือโรงงานที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ตรงนั้นก็คือห้าง Koskikeskus และนี่ก็คือห้างราตินาค่ะ ไปเห็นเด็กๆแล้วเดี๋ยวเราไปหากันค่ะ
Me juoksiko mamma, kun mamma tuli nopeasti?
อ๋อไปซื้อขนมกันเหรอ หิวเหรอลูก
Mä
อ๋อ
Näkee.
<laughs> ทำไมซื้อเยอะขนาดนั้น
หิว แม่ไปกินไหม
เบื่อไหมรอแม่ <laughs>
แล้วที่เอาไปเค้ก
อยากกินไหมอะ
Niin, maistuu enemmän vihreät omenat ja marjanmaut.
อ๋ออร่อยหรือเปล่า มัฟฟินแครอทใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่เป็นแม่ให้แม่เลยแฮะ
ของไอรีนะ อาจีอะไร
ชีสเค้ก คาราเมลชีสเค้ก
อร่อยไหม
อันนี้ของแม่มาคือ
อยากกินไหม
ครับผม
กินขนมเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันค่ะทุกคนเดี๋ยวพาเด็กๆเดินไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านนะคะ เราก็เดินย้อนกลับมา ทางเดิมที่ปายพาเดินไปเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้ก็คือสถานีรถไฟนะคะทุกคน วันที่ไปมาเที่ยวกับพ่อบ้านเนาะก็ เดินผ่านตรงนี้ไปที่เราไป โรงแรมตรงนี้นะคะ นี่ก็คือ Hotelli Torni ก็คือโรงแรม Torni นะคะ สูงที่สุดในฟินแลนด์เลยค่ะ โรงแรมนี้ ข้างบนก็ ถ้าขึ้นไปก็จะเห็นวิวนะคะ วิวสวยๆของเมืองตัมเปเร ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ พาเด็กๆมารอรถบัสอยู่ตรงนี้ <laughs> ตอนนี้เราจะไปไหน
กลับบ้าน ไปบ้าน
ใช้เงินไปกี่ยูโรวันนี้
หก
หกยูโร ซื้ออะไรลูก
เอ่อ ขนม ขนม ขนม
ซื้อขนม
กับทีนี้เอ่อสมูทตี้
สมูทตี้
สมูทตี้
เอเลนาใช้เงินไปกี่บาท กี่ยูโร
เอ่อ
สาม ซื้ออะไรคะ
เอ่ออันนี้คือ เอ่ออันนี้คือ
ขนม ทำไมถึงไม่ดูโทรศัพท์
ไม่รู้
ดู
อยากดู
ดูไม่ได้อะสิ เพราะว่าอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าโดนทำโทษ
โดนทำ
ทำไมถึงโดนทำโทษอันติ อันติ
ผมผม
ทำไมถึงโดนทำโทษ เพราะว่าอะไร
เพราะว่า เอ่อ ทะเลาะ
ทะเลาะกัน
Spend the day looking blank out the window, wanna scrape in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลินไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนกลับบ้านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I try to
เสียงดังมาก
Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you.
Piti korvia kiinni, Antti korvia.
Can't help myself, I'm missing you.
อาติปิดหู
I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be in my lonely mind.